สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รหัสลับ เบิร์ดส่งสัญญาณลุกขึ้นสู้เพื่อแตงโม เปิดรหัสลับ เบิร์ดขอสู้เพื่อแตงโม เปิ้ลนาครชี้ สัญญาณคนสู้ ภายหลังจากการแถลงข่าวคดีของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เมื่อเวลา 13:05 น.วันที่ 26 เมษายน ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1 บก.สสพ.1 ตำรวจคุมตัวกลุ่มเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดี ตำรวจได้สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด 6 คน และย้ำชัดไม่ได้เป็นการปิดคดี ซึ่งยังคงเป็นที่คาใจของใครหลายคน ต่อมาในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงประเด็นที่เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโม ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ภาพข้อความเดือดที่หลายคนเห็นแล้ว ต่างก็รู้สึกสะเทือนใจ ต่อมาทางด้านเปิ้ลนาครเปิดเผยว่าในส่วนคดีก็เป็นเรื่องของคดี เป็นคนนอก ไม่ได้รู้ข้อกฎหมาย และไม่ได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร ไม่รู้จะไปเชื่อใคร หรือฟังใคร เพียงแต่ตอนนี้เราเป็นห่วงคนที่มีชีวิตอยู่ ไม่รู้จะอยู่ต่อกันยังไง บางคนก็อยู่ต่อเพื่อแสดงความคิดเห็นเรื่องที่เกิดขึ้น แต่มีบางคนที่อยู่ต่อกับความสวยงามของความรักที่เขามี แต่ต้องเสียคนรักไป อย่างเบิร์ดเขาจะเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับความโหดร้าย หรืออะไรที่มันเป็นลบ เพราะเขายังเชื่อกับความรักที่สวยงามของเขา ล่าสุดที่ได้คุยกับเบิร์ดบอกเขาเพียงว่าคิดถึงนะ ไว้ว่างๆกินข้าวกัน แต่ตอนนี้เขาเก็บตัวอยู่ไม่อยากออกสื่อ เพราะเกรงใจแตงโมตลอดเวลา ที่ผ่านมาตนก็ไม่เคยให้กำลังใจเบิร์ดเพราะเดี๋ยวเขาจะเศร้าอีก คุยกันก็คุยแต่เรื่องเสื้อแค่นั้นเลย จากที่โพสต์ไปตนก็ยังไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือยัง แต่เขาแค่อยากจะบอกว่ามันมีสังคมบางกลุ่ม มองว่าทำไมเบิร์ดไม่ออกมาสู้เพื่อคนรัก แต่เชื่อตนเถอะผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเขาเป็นคนดีจริงๆ การที่เขาแสดงความรักในมุมบวก อาจจะเป็นการต่อสู้ที่เขามีความสุข แค่ได้บอกรัก และได้อยู่แบบที่เกรงใจคนที่จากไปแล้ว นั่นก็คือผู้ชายที่ชื่อเบิร์ด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ